สิบสอง สิงหาคม เนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองห้าหกหก ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าทีมงานม่านฟ้าพารวย
สวัสดีทุกท่านค่ะ ม่านฟ้าพารวยวันนี้นะคะ อยากจะพาทุกๆท่านนะคะ มาพบกับนะคะ เลขเด็ดหวยดังวันนี้มาเสนอเลขมงคลนะคะ ประจำวันแม่แห่งชาตินะคะ เป็นยังไงคะทุกท่านผ่านวันแม่มาแล้ว ทุกๆท่านได้ไปหาแม่บ้างไหมคะ วันนี้ม่านฟ้ามาพารวยนะคะ ก็จะนำเลขเด็ดหวยดังนะคะ มาฝากท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ถึงคราวนะคะ เลขเด็ดเลขมงคลนะคะ เป็นเลขประจำวันแม่แห่งชาตินะคะ เอาไว้ให้ทุกท่านไปประกอบการตัดสินใจกันเช่นเคยค่ะ ค่ะ เลขเด็ดวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขหนึ่งสองนะคะ หนึ่งสองนะคะ เป็นเลขวันเกิดนะของพระพันปีนะคะ แล้วก็เลขหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ เป็นเลขของพระชนมายุของพระบาทสมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวงนะคะ เลขรหัสประจำพระองค์ก็คือเก้าศูนย์สองนะคะ และก็แถมให้นะคะ เป็นเลขวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่สิบก็คือเลขหนึ่งแปดนะคะ ขอสรุปให้ท่านฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ รวมเลขเด็ดเลขมงคลประจำวันแม่แห่งชาตินะคะ ประจำวันที่สิบหกสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่นะคะ สิบสอง ศูนย์แปด เก้าหนึ่ง สองแปด ศูนย์ห้า หนึ่งสองแปด เก้าศูนย์สอง สี่เก้าสาม ค่ะ นี่ก็เป็นเลขนะคะ เลขมงคลประจำวันแม่นะคะ งวดนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเอาไปประกอบในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ